สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดชาแนลค่ะ เขาก็มาติดตั้งม่านนะคะเนาะ
ติดตั้งม่าน เอาตัวเกาะมันออกมาก่อน
ให้กิฟมาเป็นลูกมือแอดไน
ไม่ ไม่ มีตัวเกาะอีก ตัวยิงน็อตมัน เออ ตัวนี้แหละ
อันนี้น็อตมัน มีไฟขึ้น มีไฟขึ้นไปเจาะตรงเบะเนี่ยฮะ
ไฟพื้น
เนี่ยลองบาตรงนี้มีไฟพื้น
ติดน็อตด้วยไหม ติดน็อต ติดลังก่อนเด้อ น็อต ตู้ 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 ติดตู้ น็อตปันกล้องเมื่อกี้ น็อตยิงไม่ขวาใช้ไม่ได้ น็อตกึกๆ อีก น็อตปันลัง ปันลัง เพิ่มที่ลังน็อตดิ ปันกล้องดิ เพิ่มดิ ติดป้องดิ เพิ่มดิ ติดป้องดิ ได้ไหม ติมองเอากรีกรึบตัวนี้ ฮะ เพิ่มที่ลังที่ปันเมื่อกี้ ปันกล้องเมื่อกี้ ได้ ปันกล้อง เออ อ่ะ ตรงนี้ก็มาอิมโดเลยคานใส่กี่เด้อ เออ อ่ะ ใส่อันผ้าม่าน เออ ลองดูที่จะเป็นหรือเปล่า มันมีสามเหรอ
มีสามผืนแต่ว่ามีไม้สองอัน
เออ มีสามผืนแต่มีไม้สองอัน สามผืนไม้สองอันได้ใส่ตรงไหนบ้างเนี่ย เออ อ่ะ ลองดูสิ แบบนี้บอก เอาไอ้ตัวนั้นใส่ด้วย ไอ้นั่นน่ะหัวจุกๆ นะ เออ มันมีผืนใหญ่ผืนเล็กหรือเปล่า ไอ้ตัวนั้น ต้องใส่สองอันหรือเปล่า ใส่ผ้าสองผืนหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ มีสี่ผืน
สี่บอก โอ้ย ว่าอยู่มันต้องเป็นสองนะ <laughs> มาใส่เพิ่มอีก ว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงวะ สามผืนนี่ มั่วเลยกิ๊บเอ้ย แต่จะถอดซักก็ถอดแบบนี้เด้อ มันมีตรงที่หมุนอยู่ตรงนี้นี่
ค่ะ
เออ เราใส่อย่างนี้ เดี๋ยวจะถอดซัก เฮ้ย ตรงนี้ทำไมไม่คือกันนี่ ใส่ไม่ถูกเลยในครั้งนี้ ลงไปนี้ เออ มันต้องแบบนี้ นี่ นี่ ว้าย มันมีสามผืน นับผิดนะท่าน ไป ห้องกิฟไม่ต้องใส่หรอกมั้ง ใส่อยู่บ่
ใส่จ้า
ใส่อยู่เนาะ ไป ขนไปข้างในเลย ย้ายท่าน ท่านเสร็จแล้วผ้าม่านเลย ติดผ้าม่านแล้วก็ติดหิ้งพระจบ
อันนี้คือใส่อะไรคะ
โอ้ ใส่เลย นี่ส่วนตัวเลยเนี่ย
ตาไหนโทรศัพท์เจ้าอ่ะ
อยู่นี่ไม่มีใครไป
ไม่มีใครไปให้เหรอ
คิดไม่เอาอันนี้มารอง โอ้ วางกับพื้นเลยบ่ โอ้ อุตส่าห์มีถุงให้อยู่ ฮะ มันจะเปื้อนเอานะ เอา ใส่นี่ก่อน ยาวๆ เลยท่าน มา ติดตั้ง เอานั่นมา เหมือนเดิม
ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ